ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพลเพ็ญรัตน์อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเป็นเจ้าของผลงานวิจัยการใช้โฟมที่ปรับเสถียรด้วยอนุภาคแม่เหล็กนาโนร่วมกับการเหนี่ยวนำความร้อนทางแม่เหล็กไฟฟ้าในการเร่งการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนสารอินทรีย์ระเหยด้วยวิธีสกัดไอดินนะครับภายใต้การสนับสนุนทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว ท่านี้มีการเปิดเผยถึงสารปนเปื้อนหรือว่าสารตะกั่วเนี่ยในลำห้วยคลิตี้ของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับว่าจากการรั่วไหลของหางแร่ปนเปื้อนตะกั่วซึ่งมีความเข้มข้นสูงถึง สองแสน มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมในขณะที่ค่าปนเปื้อนตะกั่วตามธรรมชาตินั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบสาม มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมก็ทำให้ชุมชนนั้นได้สัมผัสสารตะกั่วจากการใช้น้ำอุปโภคและบริโภคและการบริโภคของสัตว์น้ำที่เกินค่าที่ร่างกายได้รับจนเป็นเหตุให้เจ็บป่วยพิการและเสียชีวิตจากพิษตะกั่วไปแล้วหลายรายด้วยกันนะครับซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในกรณีปัญหาด้านมลพิษที่ร้ายแรงอันดับต้นของประเทศเลยทีเดียว ทีนี้ทีมนักวิจัยโดยทีมติดตั้งและสนับสนุนบุคลากรและค่าใช้จ่ายโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรตลอดจนอบรมการใช้งานให้กับชุมชนโดยสถานวิจัยเพื่อความเป็นเลิศเพื่อความยั่งยืนด้านสุขภาวะนะครับโดยทีมงานจะติดตั้งเซ็นเซอร์วัดความขุ่นในลำห้วยคลิตี้ สี่ จุดด้วยกันเพื่อติดตามผลกระทบจากการดูดตะกอนในการฟื้นฟูซึ่งสามารถแปลงผลความขุ่นเป็นค่าตะกั่วในน้ำโดยประมาณได้เพื่อช่วยกรมควบคุมมลพิษอีกทางหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ยังติดตั้งเพิ่มเติมสำหรับเครื่องวัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม สิบ อีก สาม จุดด้วยกัน โดยได้รับการสนับสนุนจากทาง Climate Change Data Center หรือว่า ซี ซี ดี ซี นะครับ เป็นศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเครื่อง Dustboy จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช เพื่อทำการเฝ้าระวังไม่ให้รถขนตะกอนวิ่งจนทำให้ฝุ่นคลุ้งจนเกินไปนะครับ